ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบูรณะองค์พระปฏิมาพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ และสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล เขตสายไหม แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ซึ่งองค์พระปฏิมาทั้งหมดประดิษฐานท่ามกลางขุนเขา และต้องตากแดดตากฝนมาเป็นเวลากว่า สิบสาม ปี บางองค์ต้องแตกร้าว จึงจำเป็นต้องได้รับการบูรณะซ่อมแซมใหม่ทั้งหมด การร่วมบุญเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการบูรณะศาสนสถานสำคัญ แต่ยังเป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสมทบทุนเพื่อประโยชน์ในด้านการแพทย์ที่สำคัญสำหรับให้การสงเคราะห์แก่ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอีกด้วย สำหรับกฐินปีนี้ได้รับความศรัทธาจาก ท่านบุญสงฆ์ทัพไทยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเจ้าภาพ ส่วนประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระคุณาธาร ประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ดังนั้นจึงขอเชิญชวน ญาติธรรมทุกท่านมาร่วมบุญณพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ จังหวัดนครนายกในวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนท่านใดไม่สะดวกก็สามารถร่วมบุญได้โดยการโอนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม ชื่อบัญชีพระธรรมวชิระคุณาธารสิริพรหมคุณ หรือติดต่อพระครูสังฆรักษ์ณรงค์ธัช ธิติโสภโณ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด สุโขปุญญสะอุจโย การสร้างสมบุญนำสุขมาให้